อืมใช่ น้องผมเขียนโค้ดผิด ใช่พี่แกน y ไม่มีปัญหา
ตัวนี้หน้าจอใหญ่ หน้าจอน่าจะ 14 นิ้วได้มั้ง
ใช่พี่
หน้าจอใหญ่เป็น Windows นะครับตัวนี้ OKK เป็น 31i Model B อันนี้ Linear มีปัญหา ทางเราได้เข้ามาทำการตัด Function Linear Scale นะครับ เพราะว่าไอตัว Linear Scale เนี่ยมีปัญหาที่แกน x มัน alarm เกี่ยวกับ Linear Scale ทีนี้ Linear Scale เปลี่ยนใหม่ก็หลายตังค์อยู่ แต่ว่าการมี Linear กับไม่มี Linear เนี่ยมี Linear เขาจะได้ค่าความละเอียดมากกว่า แต่ตอนนี้ก็คือใช้ encoder จากตูดมอเตอร์เป็นตัวเช็คอย่างเดียว ไม่มี Linear Scale แล้ว เพราะว่าถ้าเปลี่ยน Linear Scale เนี่ยราคาค่อนข้างสูงนะครับ ลูกค้าก็เลยว่างานของลูกค้าเนี่ยมันไม่มี ค่าความละเอียดที่ซีเรียสมากนัก เราก็เลย เพื่อเป็นให้เรามาตัด Function Linear Scale ออกไปนะครับ ก็เป็นการประหยัด ก็เสียแต่ค่าตัดแต่ว่าไม่ต้องเปลี่ยนตัว Linear Scale นะครับ อันนี้ก็จบไป อันนี้น้องเขากำลัง test run เครื่องอยู่นะครับ กำลัง test run เครื่อง อันนี้เป็น OKK OKK เป็นรุ่นนี้นะครับ DB 53 Alpha Control ก็เป็น control รุ่นใหม่รุ่น เป็น FANUC 31i Model B นะครับ Model E อันนี้ก็เป็นการแก้ปัญหาให้ลูกค้าเนาะเพราะว่า บางครั้งลูกค้าเขาก็ใช้เครื่องที่มีความสามารถสูง แต่ว่า เอามาใช้กับงานที่ไม่ละเอียดมากนัก พอเกิดปัญหาพวกนี้มาลูกค้าก็ คือพองานมันไม่ได้ละเอียดมากค่าอะไรเขาเรียกค่างานเขาก็ไม่ได้สูงทีนี้ cost ที่จะซ่อมมันสูง มันไม่คุ้มกับค่างานที่เขาเอามากัด เขาก็เลยเปลี่ยนวิธีก็คือให้ตัด Linear Scale ออกนะครับ